ค่ะ วันนี้มณีกานต์ก็ได้มาเก็บลูกหอยเชอรี่สีทองเนาะ สวยงามมาก เดี๋ยวมณีกานต์ให้ดู ประมาณน่าจะสองร้อยตัว สองร้อยกว่าๆได้ เพราะว่ามณีกานต์จะเริ่มเก็บไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆ อันไหนที่ตัวไหนที่เขาโตมณีกานต์ก็จะเก็บ ตอนนี้ก็ประมาณเหรียญบาท ก็ ก็ เดี๋ยวให้ดูค่ะ <laughs> ประมาณไม่ถูก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะ นี่ สวยงามมากเลย นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ เขาจะมณีกานต์ก็จะคัดไซส์เอาประมาณนี้เนาะ เอาแยกมาใส่อีกกระชังหนึ่งนี่ นี่กระชังนี้มณีกานต์ที่มณีกานต์ว่าเป็นหอยเล็กเนาะ แล้วจะเอามาใส่กระชังนี้ค่ะนี่ ที่มณีกานต์เตรียมไว้นานแล้ว ที่มณีกานต์เลี้ยงดอกจอกเอาไว้เนาะ แล้วมณีกานต์จะเอาหอย จะเอาตัวนี้เขามาลง นี่ค่ะ มณีกานต์จะเอาให้เขาลงตัวนี้ นี่ลงไปแล้ว เดี๋ยวมณีกานต์ก็จะเอาผักตำลึงมาให้เขา นี่ค่ะ ให้เขาลงไป แต่น้ำน้ำเขายังอุ่นๆ ว้าว นี่ไงคะ โอเคค่ะ มณีกานต์ก็ปล่อยลงแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ